และหัวข้อเฉพาะในวันนี้ คือ ชีวิต คืออะไร ท่านทั้งหลายบางคน คงจะคิดว่า อาตมาพูด ถึงเรื่องสิ่ง ที่ผู้ฟัง ทราบอยู่แล้ว ทำไมจะต้องเอามาพูด แต่ถ้าท่านสังเกตดู ก็ย่อมจะเห็นได้ว่าอาตมากำลังพูด ในส่วนที่ลึกลงไป หรือที่แฝงอยู่ ที่ท่านทั้งหลาย ยังไม่เคยมองเห็น ไม่เคยสนใจก็ได้ วันนี้อาตมาก็จะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ท่านทั้งหลายทุกคน รู้สึกว่าตัวเราก็มีชีวิต และเราก็รู้จักว่าชีวิตนั่นคืออะไร ทำไมจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องชีวิตกันอีกเล่า ขอให้ตั้งใจ ทำความเข้าใจ สิ่งต่างๆที่จะพูดกันในภาษาธรรม เรื่องภาษาคนกับภาษาธรรมนั่นแหละสำคัญมาก ถ้าเราพูดถึงเรื่องของชีวิตในภาษาคน ก็ไปทางหนึ่งถ้าพูดถึงชีวิตในภาษาธรรม ก็ไปทางหนึ่ง เช่นถ้าเราพูดกันในภาษาคน พระพุทธเจ้าก็นิพพานแล้ว อย่างที่เด็กๆเขาเรียกว่าตายแล้ว ไม่อยู่ กับเราแล้ว แต่ถ้าเราพูดกันในภาษาธรรม พระพุทธเจ้ายังอยู่ อยู่ในหัวใจ ของคนที่รู้จักพระพุทธเจ้า และยังอยู่ในที่ทั่วไป ทุกหนทุกแห่ง คนโง่เท่านั้นที่จะเรียกว่าที่จะพูดว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วนิพพานแล้วไม่อยู่กับเราแล้ว และเป็นความโง่ที่ทำลายพุทธศาสนาด้วย คอยมองเห็นเป็นอันตรายถึงขนาดนี้ ถ้าเราพูดว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วนิพพานแล้วมันเสียหายอย่างไร มันเสียหายตรงที่ว่ามันสู้ ลัทธิอื่นศาสนาอื่นบางศาสนา ไม่ได้ที่เขาพูดว่าพระเจ้ายังอยู่พระเจ้าอยู่ในที่ทั่วไป คอยคุ้มครองเราอยู่ทุกหนทุกแห่ง เดี๋ยวนี้ลองคิดดูเถอะว่าเราจะหวังพึ่งคนที่ตายแล้วดีหรือว่าจะหวังพึ่งคนที่ยังอยู่คุ้มครองเราทุกหนทุกแห่งดี เนี่ยถ้าจะพูดว่าพระพุทธเจ้าตายแล้วนิพพานแล้วมันก็เสียหายอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของคนโง่พูด เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนไม่ได้นิพพานหรือตายแล้ว แต่ยังอยู่ในจิตใจของบุคคลที่รู้จักพระพุทธเจ้า ตลอดกาลปาวสานหรือว่าในที่ทุกหนทุกแห่งอันหาประมาณไม่ได้ ถ้าเรารู้จักพระพุทธเจ้ากันแต่ในแง่บุคคล พูดกันแต่ในภาษาคนมันก็เป็นอย่างนั้น เรื่องใครเป็นใครนี่อาตมาจะพูดกันสักวันหนึ่ง อีกสักชุดหนึ่ง เดี๋ยวนี้กำลังพูดชุดที่ว่าอะไรเป็นอะไร เดี๋ยวนี้กำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าชีวิตชีวิตนี้คืออะไร ท่านทั้งหลายจะคิดว่ารู้จัก เรารู้จักชีวิตดีแล้วแล้วเราก็มีชีวิตอยู่ แต่อาตมาคิด ว่าเราคงเล็ง ถึงชีวิตคนละแบบ ชีวิตแบบที่อาตมาจะพูดนี่ ก็จะต้องพูดว่า ท่านทั้งหลายทุกคน ทั้งหมดนี่ ไม่มีชีวิตเลยแล้วก็ไม่นุ่งผ้าด้วย คน สามพันห้าร้อยล้านในโลกนี้ ที่วิ่งว่อนอยู่ในโลกนี้มันเป็นคนตายแล้วไม่มีชีวิตเลยไม่นุ่งผ้าด้วยอย่างนี้เป็นต้น เราจะลองคิดดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ทำไมจึงเรียกว่า เป็นคนตายแล้วไม่มีชีวิต เพราะว่ามันไม่มีชีวิตในความหมายของภาษาธรรม ในภาษาคนก็ดีภาษาธรรมก็ดีคำว่าชีวิตหมายถึงความสดชื่นอยู่ เดี๋ยวนี้ท่านจะมีสดชื่นกันแต่ทางเนื้อหนัง ทางร่างกายนั่นไม่มีความสดชื่นเลย ดังนั้นจึงถือว่ามันตายแล้ว มันเป็นเหยื่อของกิเลส แล้ว ถูกยักษ์มารเคี้ยวกินอยู่ตลอดเวลา นี่ เรียกว่ามันไม่มีชีวิตแล้วมันตายแล้ว แล้วมันไม่นุ่งผ้าด้วยมันคือไม่มีธรรมะสำหรับจะป้องกันตัว ไม่ให้ถูกยักษ์มารคือกิเลสนั่นขบกัด